วันนี้ครับผมจะมาแนะนำเมนู food delivery ครับที่ผมทานช่วงที่ผมอยู่บ้านในสถานการณ์โควิด ทุกคนครับวันนี้ผมขออนุญาตแหกกฎวันหนึ่งครับเพราะว่าธรรมดาผมเป็นคนชอบออกกำลังกายใช่ปะ ออกกำลังกายเนี่ยผมก็ต้องกินพวกแบบอกไก่นึ่งหรืออกไก่ปั่นอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าวันนี้ ผมขออนุญาตกินอกไก่ทอดสักวันหนึ่งนะเพราะว่าไก่ร้านนี้อร่อยจริงและนี่มาถึงแล้วเดี๋ยวผมแกะให้ดูว่ามันน่ากินแค่ไหน และนี่ครับผมแกะให้เห็นแล้วเรียบร้อยไก่ทอดของร้านนี่ครับชื่อ ฟาวเมาส์ก็เป็นไก่ทอดที่ผมชอบมากๆร้านเนี้ยมันมีความเด็ดอยู่ที่เป็นไก่ทอดสไตล์ Nashville ครับ Nashville เนี่ยเป็นเมืองหนึ่งของที่อเมริกาแล้วก็มันมีความเด็ดอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือเด็ดจริงๆคือไก่ทอดร้านเนี้ยใส่พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกถ้าเกิดว่าจินตนาการไม่ออกว่าเผ็ดแค่ไหนนะ มันคือพริกขี้หนูและบวกไปอีก20เท่า
20 เท่าครับ
แล้วพริกขี้หนูแบบเม็ดหนึ่งอะผมก็ไม่กินแล้วครับผมก็ไม่กินแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเมนูแรกชื่อ Little Fowl อันนี้คือไม่เผ็ดเลย ผมว่าที่เด็ดเขาคือซอสนะจริงๆมันจะดูสีมันจะคล้ายๆเหมือน Thousand Island ใช่ไหมครับเมนูที่2 Chicken Taco เผ็ดน้อยที่สุดแล้วของร้านนี้มันจะเป็นทาโก้นะข้างบนจะเป็นซาลซ่าสลัดเดี๋ยวเรามาลองกันดูครับ มันเผ็ดขึ้นมากว่าอันแรกเพราะอันแรกมันไม่เผ็ดเลยมันเหมือนแบบเราใส่พริกเข้าไปนิดนึงอะเมนูที่3ครับเป็นเมนู Hot Chicken Burger ก็คือเผ็ดรองจากเผ็ดสุด เผ็ด อันนี้เผ็ดอันนี้คือ limit สุดของผมแล้วคือถ้าเป็นผมเองผมเป็นคนสั่งเองอะผมไม่น่าจะสั่ง <laughs> เพราะว่ามันเผ็ดอ๋อลืมพูดนี่ iced tea lemon เป็นเครื่องดื่ม signature ของร้านเป็นชามะนาว ไม่หวานมากครับแล้วก็ไม่มีความแบบขมหรือเฝื่อนของชาไปที่เมนูสุดท้ายครับเผ็ดระดับ5เมนู Hot Chicken and Waffle ไม่ได้อะมันรีวิวไม่ได้มันไม่รู้รสแล้วอะ มันไม่รู้รส butter อะไรแล้วอะแต่ตอนนี้คือ พริกล้วนๆเลยตรงนี้ในปากก็เรียบร้อยต่อไปนะครับผมสำคัญมากครับการแยกขยะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับเราก็ต้องสั่ง Delivery กันทุกคนการแยกขยะทำให้เราสามารถลดปริมาณของขยะเนี่ยได้มากเลยครับเอาเป็นว่าผมจะมาบอกดีกว่าว่าเราสามารถแยกขยะได้กี่ประเภทแล้วก็แยกยังไงได้บ้างแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ เราจะแบ่งเป็น3ประเภท เอาประเภทแรกก่อนนี่ครับเศษอาหารเศษอาหารก็คือเศษอาหารเลยครับ ใส่เศษอาหารไปเรียบร้อยแล้ว เศษอาหารนี่มีประโยชน์ครับ เศษอาหารสามารถเอาไปทำอาหารสัตว์ได้ทำปุ๋ยได้ หรือทำน้ำหมักจุลินทรีย์รดน้ำต้นไม้ได้ครับ ประเภทที่ 2 ที่ผมจะแยกครับ คือนี่ครับพลาสติกแบบเปื้อน มันจะมีอยู่ 2 แบบครับ คือพลาสติกแข็งกับพลาสติกอ่อน พลาสติกแบบเปื้อนเนี่ยก็คือพลาสติกที่เปื้อนเศษอาหารแบบนี้ อันนี้คือแบบแข็งนะครับ อันนี้คือแบบอ่อน อันนี้ก็คือซองของซอสที่มันเป็นแบบอ่อนก็คืออ่อนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าสำหรับบางคนที่มีเวลาว่าง เราสามารถนำพลาสติกแข็งนะครับ เน้นที่แข็งนะ เอาไปล้างและตากให้แห้ง แล้วสามารถไปบริจาคได้ที่โครงการเปลี่ยนพลาสติกเป็นบุญเมื่อคุณหมุนเวียน ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับผมเขาสามารถนำไปทำเป็นชุด PPE ของคุณหมอได้ครับ ชุด PPE คือชุดที่คุณหมอใส่เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิดนะครับผม แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราแยกเป็นพลาสติกเปื้อนก่อน อันที่ 3 สุดท้ายครับ อันนี้ง่ายสุดเลย ก็คือพลาสติกแบบไม่เปื้อน เมื่อกี้มันเปื้อนนะครับ แบบนี้คือไม่เปื้อน ไม่เปื้อนอย่างเช่น ฝาของแก้วก็คือไม่เปื้อน อันนี้เป็นแบบแข็งนะ เช่นกันมีแบบแข็งแล้วก็แบบอ่อน แบบอ่อนก็คือพวกถุงที่เราใส่อาหารมาที่เขาสั่งมาแล้วเราก็ถือถุงมา อันนี้เป็นแบบอ่อน เราก็ใส่ไปในถุงครับ หรือเพื่อนๆนะครับสามารถนำพลาสติกแบบไม่เปื้อนเนี่ยไปรวมกับพลาสติกแบบเปื้อนที่ล้างแล้ว และนำไปบริจาคได้ที่โครงการเปลี่ยนพลาสติกเป็นบุญเมื่อคุณหมุนเวียนเช่นกันนะครับผมและที่เห็นอยู่บนโต๊ะครับเป็นขยะอีกประเภทหนึ่งครับก็คือกระดาษนั่นเอง กระดาษเนี่ยเราสามารถนำไปทิ้งได้เลยนะครับผมเพราะว่ากระดาษสามารถย่อยสลายได้อยู่แล้วนะครับเป็นยังไงครับการแยกขยะเป็นประเภทต่างๆ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับการที่เราแยกขยะเนี่ยนะครับมันสามารถทำให้เราลดปริมาณขยะที่เราจะทิ้งได้ เพราะว่าเราทำขยะให้ไม่เป็นขยะครับผมการที่เราไม่แยกขยะนะครับผมมันจะทำให้ขยะเนี่ยมันเกิดการเน่าเสียและไม่สามารถย่อยสลายได้ครับสุดท้ายก็เกิดภาวะโลกร้อนนะครับผมอย่าลืมนะครับผมเราทุกคนต้องช่วยกันครับให้ผ่านพ้นสถานการณ์โควิดนี้ไปให้ได้ในแบบชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับ
เราย้อนเวลากลับไปไม่ได้ครับ แต่เราเปลี่ยนวันนี้เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิมได้ ฟื้นฟูธรรมชาติ ใช้ชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ปลุกจินตนาการ ปรับแนวคิด ปกป้องสิ่งแวดล้อม สร้างสรรค์โดย กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม